ตำรวจชุดนะครับของสภ.กระสัง บุรีรัมย์ จับทหารกัมพูชาชุด บี เอส คิว นะครับองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน บี เอส คิว ก็คือ บริการด Headquarter นะครับเป็นกองกำลังที่มีหน้าที่ในการปกปักรักษาตัวนายฮุนเซนเท่านั้นนะครับ ปรากฏว่าจับนายคนนี้ได้ เมื่อคืนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับเพจสถานีตำรวจภูธรลำดวนอำเภอกระสังบุรีรัมย์มีการโพสต์รูปถ่ายของชายคนหนึ่งเครื่องแบบทหารเสื้อกั๊กและหมวกติดตราสัญลักษณ์ บี เอส คิว ซึ่งเป็นทหารกัมพูชาชุดองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนข้อความบอกว่าไม่รอดครับ บี เอส คิว องครักษ์พิทักษ์วุ้นเส้นเจอชุด เอฟ สี่ ของพันตำรวจเอก อัศดนัยป้องกัน ผู้กำกับสภ.ลำดวน กะจะมาฝังตัวส่งความเคลื่อนไหวของทหารไทยให้เหม็น มันไม่ง่ายหรอกครับเพราะที่นี่คือสถานีลำดวนนะครับ เบื้องต้นทีมข่าวก็สอบถามไปยังตำรวจก็ได้ข้อมูลเพียงว่ามีการจับกุมทหารกัมพูชาชุดนี้จริงจับได้ในบ้านพักหลังหนึ่งในอำเภอกระสังนะครับอ้างว่าเป็นบ้านของเมียคนไทยแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับน่าจะเป็นการแฝงตัวเข้ามาเพื่อสังเกตการหรือรายงานความเคลื่อนไหวของทหารและฝ่ายความมั่นคงของฝ่ายไทยให้กัมพูชาได้รับรู้นะครับ
อืม
ตอนนี้อยู่ในช่วงการสอบปากคำอยู่นะฮะ
อ่า
นี่
เดี๋ยวนะอีกด้านหนึ่งนะท่านผู้ชมครับที่มาเลเซียก็มีการประชุมของ การประชุมระดับ จี บี ซี นะฮะเมื่อวานนี้ทางศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ย่อสบทก บอกว่า ตอนนั้นเขารายงานประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นนะฮะ ว่าคณะเลขานุการ จี บี ซี ของทั้งสองฝ่ายหารือกันในประเด็นที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ นะฮะก็นัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็น แล้วหลังจากนั้นตอนสองทุ่มกว่า คณะเลขานุการ จี บี ซี ทั้งสองฝ่ายก็ยังประชุมกัน นะฮะเพื่อ ลดช่องว่างในท่าทีของแต่ละฝ่ายในประเด็นต่างๆนี่นะฮะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ย ในเพจของคุณวาสนาบอกว่า ที่สุดแล้วยังคุยกัน ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ในบางประเด็นนะครับเพราะว่าตัวแทนของฝั่งกัมพูชาบอกว่าต้องขอไปปรึกษาพนมเปญก่อนก็คือต้องไปประชุมกับทางส่วนกลางของประเทศเขาก่อนนะนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยยังคุยกันไม่จบ ซึ่ง ทางพลเอกณัฐพลนะฮะก็มองว่ามันควรจะคุยกันให้จบเพื่อที่จะมีการลงนามในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการประชุมนัดสำคัญเป็นวันสุดท้ายนะก็คือวันที่เจ็ดระดับบิ๊กบิ๊กเนี่ยเขาจะประชุมกันในวันพรุ่งนี้ของไทยที่จะเดินทางไปประชุมก็คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะครับ เนี่ยนะฮะ ฉะนั้นบางประเด็นมันยังหาข้อสรุปไม่ได้เพราะว่าคนที่มาประชุมของฝั่งกัมพูชานั้นไม่มีอำนาจในการตัดสินใจในบางประเด็นฉะนั้นต้องไปหารือกับทางส่วนกลางก่อน นี่นะฮะ ก็ติดตามดูต่อไปนะครับประชุมวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะฮะเขาประชุมกันจนถึงวันที่เจ็ด
ใช่
ที่มาเลเซีย
ก็ เอ่อวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นคิวของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะรักษาราชการกระทรวงกลาโหมของไทยก็คือท่าน
ใช่ครับ
บิ๊กเล็กนะครับการคุยกันในระดับคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่เรียกว่า จี บี ซี เน้นท่านผู้ชมฮะเอ่อเข้าใจว่านะเข้าใจว่าประเด็นที่น่าจะไปต่อกันลำบากเนี่ยนะฮะอันนี้อย่างไม่เป็นทางการนะครับ มันจะมีอยู่ สองสาม ประเด็น นะซึ่งจะทำให้ คณะกรรมการชายแดนทั่วไปเนี่ยคุยไปต่อไม่ได้นะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อเขมรเนี่ยน่าจะให้เรานะถอยกลับไปอยู่ที่เดิมก่อนจะเกิดการปะทะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะฮะซึ่งพอเกิดการปะทะปุ๊บนะครับจุดที่เราสามารถที่จะกุมได้แล้วก็คุมพื้นที่ได้มีอยู่ สิบ จุดตอนแรกมี สิบเอ็ด จุดแต่เราไม่นับปราสาทตาควายก็ได้นะฮะก็เหลืออยู่ สิบ จุด สิบ จุดนี้เนี่ยนะฮะก่อนจะมีการปะทะกัน เขมรเนี่ยเข้ามาลุกล้ำนะครับอย่างผิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู แทบจะทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเคลื่อนกำลังทหารเข้ามาไม่ว่าจะมาสร้างอนุสรณ์สถานไม่ว่าจะเอาลูกเมียทหารเอาครอบครัวทหารเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ซึ่งไม่ควรอยู่มาตั้งบ้านเรือนปรับปรุงพื้นที่นะครับ และพอ มีการปะทะกันปุ๊บ สิบพื้นที่เนี่ยเรายึดได้หมด
อืม
อันนี้เป็นข้อที่คณะกรรมการชายแดนทั่วไปของเขมรเนี่ยน่าจะให้เราถอยกลับไปให้หมด ตรงนี้เราก็จะไม่ถอยแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า เมื่อวานนี้เพิ่งจะขึ้นธงชาติไทยผืนใหม่ที่ภูมะเขือไป
ใช่
นะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะข้อที่สอง ที่จะตกลงกันไม่ได้แน่นอนก็คืออัตราส่วนแผนที่ที่เราจะให้ใช้หนึ่งต่อ ห้าหมื่นนะหนึ่งเซนในแผนที่นะหนึ่งเซนในแผนที่เท่ากับสนามจริงพื้นที่จริง ห้าหมื่น เซน หรือว่าห้าร้อยเมตร นะครับแต่ เขมรมันจะให้ใช้หนึ่งต่อสองแสน หนึ่งเซนในแผนที่เท่ากับสองแสนเซนในสนามจริงในพื้นที่จริงก็คือสองกิโลเมตร
อ๋อ เออ
ซึ่งมันเป็นแผนที่เก่าโบราณตั้งแต่สมัยมันเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส
อืมอืม
นะมันโบราณมาก ซึ่งมันไม่มีความละเอียดก็หนึ่งต่อห้าหมื่นกับหนึ่งต่อสองแสนนะท่านผู้ชมฮะ อย่างไหนละเอียดกว่ากันแต่มันจะใช้แบบอย่างหยาบเพราะถ้าเกิดใช้อย่างหยาบปุ๊บเนี่ยนะฮะหลายพื้นที่มันก็จะกำกวนและมันก็จะโมเมว่าเป็นของมันนะฮะอันนี้เป็นข้อตกลงที่ก็น่าจะตกลงกันไม่ได้ในที่ประชุม จี บี ซี นะครับประเด็นที่สามนะฮะประเด็นที่สามก็คือเอ่อกัมพูชาเนี่ยกล่าวหาไทย ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ไทยก็กล่าวหากัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะครับซึ่งหลักฐานข้อเท็จจริงชี้ชัดว่าฝ่ายกัมพูชานั่นแหละที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ คุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะแล้วก็ ในที่ประชุมคณะกรรมการ จี บี ซี เนี่ยนะ เราไม่ทราบนะ อย่างเราก็ยังไม่ทราบอย่างท็อปนิวส์ก็ยังไม่ทราบ ว่าทางฝ่ายเราเนี่ย มีการหยิบยกเรื่องของการที่เขมรใช้อาวุธ ยิงเข้ามาโดนพลเรือนของเราโดน โรงพยาบาลโดนบ้านโดนสถานีปั๊มน้ำมันหรือไม่ เรามีการยกประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาคุยในที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือไม่ นะฮะซึ่งจุดต่างๆเหล่านี้เนี่ย ทันทีที่มีระเบิดไปลงเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วและยิ่งเป็นจุดที่ห่างจากชายแดน ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลยังไงก็ผิด นะฮะ และที่สำคัญก็คือว่าเรามีหลักฐานเชิงประจักษ์ทุกวันนี้ท่านผู้ชมฮะหน่วย อี โอ ดี เนี่ยยังเก็บกู้ระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ยังเหลืออีกนะครับ เหลืออีกเนี่ยนะครับห้าสิบกว่าจุดห้าสิบกว่าพื้นที่ ยังทำลายอยู่เลย อันนี้มันชัดเจน นะและเมื่อวันก่อนใช่ไหมฮะปลายสัปดาห์ที่แล้วที่ทูตทหารก็เข้าไปดูในพื้นที่ ปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านเซเว่น นะฮะ อันนี้เป็นข้อต่างๆที่ ยังไงก็ตกลงกันไม่ได้และก็ไม่ทราบว่าเรามีประนามเขาไหม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ